สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีธาตุดินนะคะ วันนี้พบกันกับช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักคนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ประจำเดือนตุลาคม 2568 นี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันซินะคะ พลังงานคนโสดนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ nareelada65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านพลังงานความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อ่านแน่เลยอาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ ขึ้นมานะคะ โอเคเลย พลังงานถือว่าดีเลยนะคะ คนโสดนะคะ chance นะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณแล้วนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ โอกาสที่ได้พบกับคนดีๆ คนที่อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ คนโสดนะคะหรือว่าเจอคนนี้แล้วคุณจำเป็นต้องคว้าเอาไว้ ยื่นมือมาคว้าไว้แล้วนะคะ เขาอาจจะดูแตกต่าง ดูโดดเด่น ดูไม่เหมือนใคร หรือว่ามันแตะตาต้องใจคุณมากเป็นพิเศษก็ได้นะ ถึงต้องเอื้อมมือมาคว้าเขาเอาไว้ <laughs> นะคะ หรือไพ่สลับเรื่องราวกันนะคะ เขายื่นมือมาคว้าคุณไว้เพราะคุณไม่เหมือนใครนะคะ ชาวธาตุดิน คุณแบบว่า บิวตี้นะคะ คนโสดตอนนี้รักสวยรักงามนะคะ หล่อดูมีออร่ามากๆนะคะ ถึงมีคนหมายปองคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุดินนะ หรือว่าเป็นพลังงานของเขาก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบดูหน้าตาดีนะคะ intelligent ดูเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วนะคะ มีไหวพริบที่ดีด้วยนะคะ คุยด้วยแล้วให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ สามารถเป็นมันสมองให้กับคุณได้ก็ได้นะ โอ้ พลังงานขึ้นมานะคะ Reconciliation ว้าว ชาวธาตุดินคนโสดนะคะ คนนี้เหมือนกับเป็นคนที่คุณเจอเขาแล้ว มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเคยพบกันมาก่อน เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นในชาติภพนี้หรือในชาติภพที่แล้วก็ได้นะคะ Remember the source of love นะคะ มันมีพลังงานความรักความผูกพันอะไรบางอย่างที่ ไหลผ่านนะคะ ในเวลาที่คุณอาจจะเห็นเขาสบตากับเขานะ ได้รับรู้เรื่องราวของเขาก็ได้นะคะ เหมือนกับมันเป็นการที่ได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณแบบรอคอยมานานแสนนานนะ เจอแล้วอยากอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากใกล้ชิด อยากดูแลเขา คิดถึงแต่เขานะ เอาเขาออกจากหัวเลยไม่ได้ก็ได้นะคะ พลังงานของ reconciliation นะคะ Gentleness นะคะ มันเป็น ความรักที่ดูอบอุ่น ดูมีความอ่อนโยน มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ หรือเขาดูเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน ดูมีความเป็น gentleman นะคะ เป็น คนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดีมากๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณตกหลุมรักเขานะ Anticipation ว้าว something wonderful is happening นะคะ แสดงว่ามันมีเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจก็ได้นะคะ ในการที่คุณได้เจอกับเขานะคะ หรือเป็น ความรักที่ in the air นะคะ อยู่ในอากาศความรักทางไกลหรือเปล่านะคะ แล้วคุณก็พร้อมแล้ว open yourself to blessing on their way นะคะ โอ้ หรือว่าพลังงานตรงนี้จะว่าชาวธาตุดินนะคะ พูดผิดนะคะ ชาวธาตุดินคุณอาจจะเคยปิดประตูหัวใจมานานมากๆก็ได้นะ จนเมื่อคุณได้เจอเขาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันกับเขาอย่างหาคำตอบไม่ได้ อย่างหาคำอธิบายไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของหัวใจ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากๆก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ฉันว่า ความรักเนี่ยมันกำลังจะเริ่ม ทำให้คุณเนี่ยเปิดใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักดีๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่บนโลกใบนี้นะ ตั้งแต่ที่คุณได้เจอกับเขานะคะ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ มาแล้วนะคะ ลุ้นกันนะ Love Story ของชาวธาตุดินจากไพ่ทาโร่ โอ้ Hangman การรอคอยที่แสนยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วใช่ไหม ชาวธาตุดินนะคะ บางคนโสดมานานมากๆแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของแปดดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวินดาบนะคะ โอ้ ในความรักตรงนี้เหมือนกับคุณอาจจะรอมานานจนแทบจะ ไม่ได้มีความหวังแล้วนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาจู่โจมนะ อัศวินดาบนะคะ จู่โจมแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ ดูสิพลังงานของแปดดาบนะคะ หรือเขาดูแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ไม่เหมือนกับเรื่องราวความรักของคุณในแบบที่ผ่านมานะ เขาดูแตกต่างออกไป เขาดูมีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการที่จะเข้ามาหาคุณ เข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ โอ้เขาเป็นคนที่ ดูมีความอบอุ่นอ่อนโยน มีความ friendly นะคะ มีความเหมือนกับเป็นมิตรช่างพูดช่างคุยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเอามารวมกันนะคะอัศวินดาบกับราชินีถ้วยภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งนะ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าลึกๆเป็นคนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนก็ได้นะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้า โอ้โห เก้าไม้เท้ากับแฮงแมนนะ แต่ว่า คุณอยู่ใน safe zone ของคุณมานานเกินไปหรือเปล่านะ ชาวธาตุดินนะคะ เหมือนคุณมีกำแพงอะไรบางอย่างในใจนะคะ ราชาเหรียญหรือราชินีเหรียญของคุณนะ แต่ว่า ความที่เขาเป็นคนที่ดูน่าสนใจมากๆนะ เป็นพลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ดู มีความขยันขันแข็งนะคะ ในการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือเป็นคนที่ก่อร่างสร้างตัวจนมีความเป็นปึกแผ่นแล้วนะคะ มีหน้าที่การงานมีฐานะที่ดีแล้ว หรือเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาดูน่าสนใจมากๆนะ จนทำให้ชาวธาตุดินคงรู้สึกว่า มันเป็นโอกาส มันเป็นจังหวะดีๆที่เขาเข้ามาหาคุณนะ โอ้ลุกขึ้นมาใหม่แล้วนะ คนโสดนะเอาลองดูอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ ลองไปกันสักทีหนึ่งกับความรักตรงนี้ดีกว่านะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะเหมือนถอดใจไปแล้วหรือเปล่า โอ้ เป็นพลังงานของไพ่พระสังฆราชนะเขาดูอบอุ่นเขาดูใจดีเขาดูเป็นคนที่แบบเป็นคนดีมีน้ำใจมากๆก็ได้นะคะ หรือคุณรู้สึกว่าอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้เขาแล้วเขาก็อาจจะให้ข้อคิดให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้ดีมากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดมากๆ หรือเป็นคนที่ อาจจะอายุเท่ากันหรือน้อยกว่านะคะ หรือมากกว่าคุณ แต่ว่าดูว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตนะคะ มีข้อคิดเตือนใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ให้กับคุณได้นะคะ หรือนำให้คุณเข้าไปสู่ในทางที่ดีกว่าเดิมนะ อารมณ์แบบนี้นะคะทำให้คุณใจเย็นลง calm down ลงนะคะ เป็น safe zone ที่ดีให้กับคุณจริง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อสิคนโสดชาวธาตุดินนะคะ อัศวินเหรียญค่ะ เอาอะไรกระโดด เจ็ดดาบนะคะ 10เหรียญค่ะ มีไพ่ของ ห้าไม้เท้านะคะ 10ถ้วยค่ะ The Moon นะคะ Strength ค่ะ มีพลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ The Moon ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ แล้วก็ไพ่ของ5เหรียญนะคะ อาจารย์ว่าเรื่องราวความรักของคนโสดนะ เหมือนกับคุณถูกใจเขามากแต่ว่า7ดาบ คุณก็แอบอยากรู้นะคะ ข้อมูลประวัติส่วนตัวของเขาแอบสืบสาวราวเรื่องแอบไปส่องโปรไฟล์ของเขาหรือเปล่านะคะ ว่าเขามีครอบครัวหรือยังนะคะ เหมือนกับว่าตรงเนี้ย10ดาบ5ไม้เท้าเขาอาจจะเพิ่งThe Moon ด้วยนะคะ The Moon 10ถ้วยด้วย เขาอาจจะเพิ่งมีปัญหานะคะ เลิกลากับความรักมาจบแบบเศร้าๆแบบเจ็บๆหรือเปล่านะคะ หรือบางคนเนี่ยเขายังอยู่ในกระบวนการของห้าไม้เท้าการ เจรจานะคะ ที่จะเลิกลาที่จะหย่าขาดอย่างเป็นทางการก็ได้นะสำหรับบางคู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะจะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวหรือเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยก็ได้ คุณมีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวคล้ายๆกันกับคุณนะคะ หรือต่างฝ่ายต่างเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าแล้วมาเจอกันหรือเปล่า หรือเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนกันมากๆก็ได้นะคะเราก็อาจจะเจ็บมากับความรักเศร้าๆมาอยู่นะคะ แต่ว่าการที่คุณสองคนได้มาพบกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ strength น่ะมันทำให้ได้ให้กำลังใจได้ support ซึ่งกันและกันนะคะ เติมความเข้มแข็งให้แก่กันและกันก็ได้ เหมือนห้าไม้เท้ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะและอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เข้ามาเพื่อช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ บทสรุปความรักคนโสดนะคะ The Fool ค่ะ โอ้ แสดงว่าปัญหามันจะเคลียร์ได้นะ The Fool นะคะ หรือคนนี้เป็นคนไกลนะ ต่างจังหวัดต่างประเทศ มีไพ่ของ Hermit นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีกัน เด็กถือดาบค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล ราชินีเหรียญนะ 8ถ้วยค่ะ 6ถ้วยนะคะ โอ้ พลังงานขึ้นมานะ แต่ว่าเรื่องราวความรักของคนโสดนะคะ คุณเหมือนกับ รู้สึกว่าในความรักครั้งนี้6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยก็คือเป็นความรักที่อาจจะแตกต่างเรื่องของอายุนะคะ วัยแตกต่างกันมากๆนะคะ ฐานะทางสังคมนะคะ ศาสนาเชื้อชาตินะคะ แตกต่างกันมากๆเลยก็ได้นะ แต่มันเป็นความรักที่เหมือนกับ รอคอยกันมานานนะคะ มีความผูกพัน มีความรู้สึกเหมือนกับมันมี passion อะไรบางอย่าง มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้มันทั้งรักแล้วก็ผูกพัน แล้วก็มีความแบบ คลั่งรักนะคะ มีความรู้สึกอยากติด skinship นะคะ อยากอยู่ใกล้เขาคิดถึงเขามากๆนะคะ ความเป็น6ถ้วยนี้นะคะ แสดงว่าปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะที่คุณหรือเขาอาจจะเจอเนี่ย มันเป็นอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งนะ ความเป็นไพ่ฤาษีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาให้คำปรึกษานะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถเดินหน้านะคะ แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ความเป็น8ถ้วย หลุดพ้นจากอุปสรรคอะไรที่มันค้างคาในชีวิตนะคะ แล้วก็ได้มาสมหวังกับความรักตรงนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ แสดงว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดน่าจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาช่วย support ให้กำลังใจนะคะ หรือช่วยเหลืออาจจะ support เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะ ราชินีเหรียญที่ขึ้นมานะคะ สุดท้ายนะจะว่าความรักคนโสดนะคะ8ถ้วย6ถ้วยนะคะสำหรับใครที่เคย เดินหนีออกจากความรักที่มัน toxic นะ แล้ว6ถ้วยขึ้นมานะจะว่าคุณจะได้มาเจอกับคู่นะคะ คู่ของคุณนะ เหมือนพลังงานของไพ่ใบนี้เลยนะคะ Reconciliation นะคะ คู่ที่รอคอยมานานนะคะ คู่ที่เป็นความรักที่หวานนะคะ ละมุนยิ่งกว่าเดิมนะคะ อบอุ่นแล้วก็ดูแลหัวใจกันและกันได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอ้ คนโสดชาวธาตุดินอาจารย์ว่าคุณจะได้เจอกับคู่ของคุณแล้วนะคะ คู่ที่คุณรอคอยมานานแล้วก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมนี้นะคะ เราก็จะเป็นคู่ที่เข้ามาคอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือ คอยดูแลซึ่งกันและกันนะ เหมือนมันรอคอยมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของเขาซิว่าเขาเป็นคนแบบไหนลักษณะอะไรยังไงเพิ่มเติมนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาก่อนนะ โอ้ แล้วคุณได้ไพ่6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยอยู่ฝั่งเขานะ มันมี memory นะคะ ความทรงจำนะคะ ดูสิ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขา ความผูกพันอะไรบางอย่างนะ ถ้าไม่ใช่ในชาตินี้นะคะ เคยรู้จักกันมาก่อน เคยเป็นกิ๊กเก่ากันในวัยเด็กวัยใสนะคะ วัยเพิ่งเข้ามหาลัยหรืออะไรบางอย่าง หรือวัยมัธยมอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็น memory ความทรงจำดีๆ ในชาติภพก่อนหรือเปล่า ที่ทำให้คนสองคนเนี่ย อาจจะเหมือนกับ สามารถตกหลุมรักกันได้อย่างไม่ยากนะคะ หรือมันยิ่งเจอยิ่งพูดคุยยิ่งรู้สึกผูกพันยิ่งรู้สึกเหมือนกับว่า มันคุ้นมากๆนะคะ กับรอยยิ้มแบบนี้กับสายตาแบบนี้กับท่าทางแบบนี้นะคะอารมณ์แบบนี้นะคะ เป็นพรหมลิขิตของคุณกับเขาหรือเปล่านะ แล้วเขาเชื่อในแบบนั้นด้วยนะ6ถ้วยอยู่ในฝั่งของเขานะคะ หรือเป็นความรักที่แตกต่างเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาจริงๆนะคะ มีไพ่ของทุ่มเท ว้าว พลังงานของ อัศวินเหรียญนะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทุ่มเทมากๆนะคะ เป็นคนที่ถ้ารักใครก็ทุ่มเทนะ พร้อมเปย์ พร้อมดูแลจนหมดใจมากๆก็ได้นะคะ เจอคนจริงแล้วหนึ่งอัตรานะคะ ชาวธาตุดิน อาจจะว่าคุณแพ้ทางนะ คนที่แบบทุ่มเทดูแล take care ดีนะ ใส่ใจนะ มาดูกันต่อนะคะ หรือรอคอยคนแบบนี้มานานแล้วก็ได้ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ แต่เขาเป็นคนที่อาจจะเครียดง่ายนะคะ เป็นคนที่อยากทำแบบทุ่มเทอะ ทำงานออกมาให้มันแบบ perfect ก็ได้นะคะ ให้มันมีความสมบูรณ์แบบนะ นั้นอาจจะเหมือนกับว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอนนะ เอาเรื่องงาน เอาเรื่องอะไรมาคิดในหัวนะคะ ทำให้ชาวธาตุดินอาจจะต้องคอย support ให้กำลังใจเขาก็ได้นะตรงนี้ มีไพ่ของ letting go นะคะ ความเป็น8ถ้วย หรือว่าเขาเพิ่งจบกับความรักมาหรือเปล่านะคะ หรือผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ แล้วทุกอย่างก็กำลังจะคลี่คลายกำลังจะดีขึ้นนะคะ หรือการที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เจอกับโอกาสใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ดูกันต่อนะ ชาวธาตุดิน มีไพ่ของฤาษีด้วยนะคะ Solitude หรือคนนี้อาจจะเป็นคนที่มี safe zone ของตัวเองนะคะ ชอบอยู่นิ่งๆ ชอบอยู่เงียบๆ หรือว่าผิดหวังกับความรักมานานแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะคะ หรือชอบตั้งใจทุ่มเทศึกษาเรียนรู้นะคะ ทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองก็ได้นะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้า โอ้ เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วก็ชีวิตก็สู้กลับเข้ามามากๆนะคะ เหนื่อยแล้วอ่อนล้านะคะ อยากต้องการอ้อมกอดของใครสักคนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นคุณหรือเปล่านะ ชาวธาตุดินนะคะ มาคอย support ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างกันนะ พลังงานของห้าไม้เท้านะคะ การแข่งขันนะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครที่จะเข้ามาตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันก็ต้องแข่งขันนะ คอยแย่งกันเพราะออร่าเขากระจายมากๆนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ชาวธาตุดินคุณอาจจะเหมือนกับ รอดูหรือเปล่านะ ว่าในการที่คุณจะต้องลงไปแข่งขันตรงเนี้ย เขาจะเหมือนกับว่า ให้เครดิตคุณยังไง เข้าข้างคุณยังไงนะคะ หรือเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ ในเมื่ออาจจะเหมือนกับในรอบตัวเขาก็อาจจะมีหลายคนที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันก็ได้นะคะ มีไพ่ของ10ดาบนะ หรือเขากำลังเคลียร์กับปัญหาอะไรบางอย่างนะ คนคนนี้นะคะ ให้มันจบสิ้นไปนะ หรือถ้าเป็นเรื่องความรักน่าจะสามารถหย่าขาดได้นะคะ หรือเพิ่งหย่าเพิ่งอกหักมาหมาดๆนะคะ คนคนนี้ ดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ พลังงานฝั่งของเขา เป็นไพ่ของสองเหรียญนะคะ เป็นการ balance นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เมื่อกี้มันมีไพ่ที่ทุ่มเทนะคะทำงานหนักนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่านะคะ หรือความรักครั้งก่อนๆที่เลิกไปเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรือเปล่านะ แล้วในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณตรงเนี้ย เขาพยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะหาความสมดุลนะคะ พยายามที่จะมีเวลาให้คุณ แล้วก็มีเวลาให้กับงานหรือว่าครอบครัวของเขาด้วยนะคะ ตื่นรู้แล้ว awakening แล้ว หรือเขาได้รับบทเรียนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มาแล้วจากชีวิตที่ผ่านมาหรือจากความรักที่ผ่านมาก็ได้นะคะ แล้วพอมาได้เจอคุณเนี่ย ได้รับคำแนะนำที่ดี ได้รับกำลังใจที่ดีเนี่ย มันยิ่งทำให้เขามีความตื่นรู้ แล้วก็เข้าใจความรักในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้มากๆเลยก็ได้นะคะ แล้วเขาพร้อมแล้วนะที่จะเหมือนกับปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ ที่อาจจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกับความรักเนี่ย เพื่อให้ได้เดินไปด้วยกันกับคุณได้นานๆก็ได้นะคะ เพราะว่า judgment ก็เป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วเขาก็เชื่อว่าการที่เขาได้มาเจอกับคุณได้มีโอกาสในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่ๆนะ เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาพบกันนะคะ โอ้ แล้วมันเป็นโชคชะตาจริงๆนะคะ Wheel of Fortune นะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าได้เจอกับคุณแบบฟลุกๆนะคะ ได้มาเจอกันตามคำอธิษฐานขอหรือเปล่านะ หรือมันเป็นปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างนะ ที่คุณกับเขาอาจจะเหมือนกับมีความแตกต่างกันมากๆ อยู่ห่างไกลกันมากๆนะคะ แต่ก็ยังได้มาเจอกัน ก็ยังได้มาพบกัน ก็ยังได้มารักกันแบบฟลุกๆแบบปาฏิหาริย์มากๆนะคะ โอ้ พลังงานตรงนี้ ใครไม่เชื่อก็อาจจะต้องเชื่อนะคะ <laughs> มาดูกันต่อที่ในฝั่งของชาวธาตุดินเองนะ มีไพ่ของสามเหรียญ โอ้ collaboration นะ แต่ว่าชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่แบบใจกว้างมีน้ำใจนะ คุณเห็นเขาแล้ว คุณเหมือนกับว่าอยากช่วยเหลือ อยากดูแล ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน หรือว่าช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความรักดีๆไปด้วยกันนะคะ collab นะคะ พอมา collab ด้วยแล้ว <laughs> พอมาร่วมด้วยช่วยกันกับเขาแล้วนะคะ ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆ เฉียบด้วย <laughs> มีไพ่หนึ่งดาบนะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณเลือกแล้วแหละว่าเป็นคนนี้นะคะ เป็นคนที่ใช่ที่สุด ที่เฉียบที่สุด ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วคุณก็ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ ตัดสินใจแบบเด็ดขาดมากๆ จริงจังมากๆก็ได้นะ กับความรักตรงนี้ ว้าว 2ถ้วยนะ เป็นไพ่ความรักนะคะ ฝั่งเขาได้6ถ้วย ฝั่งคุณได้2ถ้วยนะ บอนดิ้งผูกพันนะคะ คุณถูกชะตากับเขา คุณผูกพันกับเขามากๆนะ หรือก่อนหน้านี้ไปคล้องกุญแจมาที่สะพานไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้หรือเปล่านะคะ กุญแจแห่งความรักของคุณส่องประกายแล้ว เปล่งแสงแล้วนะคะ ในชาติภพนี้ก็จะได้ไปคล้องด้วยกันอีก <laughs> นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับเข้ากันได้ดีนะ เป็นพลังงานของ Twin Flame นะ จิตวิญญาณที่ ดวงเดียวกันที่ถูกแบ่งเป็นสองแล้วได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ หรือก่อนหน้านี้คนสองคนต้องไปเจอกับเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ตื่นรู้มาก่อนหรือเปล่านะคะ ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองแล้วได้กลับมาพบกันเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อไปนะคะ โอ้ Chariot นะ เอาจริงเอาจังมากๆนะคะ พลังงานของ ชาวธาตุดินนะคะ คุณรู้สึกว่าตั้งแต่คุณเจอเขามันจุดประกายความฝันอะไรบางอย่างนะ หรือคุณกลายเป็นคนที่กระตือรือร้น อยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากทำสิ่งดีๆให้กับเขามากขึ้นนะคะ หรือให้กับอนาคตของตัวเอง อนาคตของคุณกับเขามากยิ่งขึ้นนะคะ มุ่งมั่นขยันทำงานขยัน อยากจะสร้างธุรกิจสร้างอะไรใหม่ๆมากขึ้นหรือเปล่านะคะ CEO หรือคุณจะต้องปักหลักแล้วนะ คุณจะต้องขึ้นไปให้ทัดเทียมเขานะ เขาอาจจะเป็น CEO หรือเปล่านะ ระดับราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้านะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้ ชื่นชมเขามากๆก็ได้นะ เห็นเขาเป็นไอดอลด้วยก็ได้ <laughs> นะคะ 6เหรียญนะ เขาเป็นคนที่แบบใจดีเอื้อเฟื้อจริงๆนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากปล่อยให้คนดีๆแบบนี้หลุดมือไปนะ คุณต้องรีบคว้าเอาไว้แล้ว <laughs> นะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุดินนะ ฉันว่าคุณน่าจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกถูกใจ แล้วก็ผูกพัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนปาฏิหาริย์ดีๆที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันหรือกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในความรักตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆในความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ยังไงขอเป็นพลังงานเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ส่งกำลังใจไปนะคะ ขอให้เจอความรักดีๆนะคะ ตุลานี้นะคะ ขอให้เป็นช่วงเวลาแห่งความรักของชาวตุลนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ จะได้มีใครมา ให้อะไรนะ ไออุ่นแล้ว จะหนาวกันแล้ว <laughs> นะคะ จะหนาวหรือเปล่าประเทศไทยนะ คิดว่าหนาวนะคะ ค่ะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ